สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะสำหรับรายวิชาภาษาไทยในวันนี้นะคะ สอนโดยคุณครู Orawan M เมษาอีกเช่นเคยค่ะสำหรับตัวชี้วัดในการจัดการเรียนการสอนในวันนี้นะคะ คุณครูก็ได้นำตัวชี้วัดท 1.1 ป 1/1 อ่านออกเสียงคำ คำคล้องจองและข้อความสั้นๆ ท 1.1 ป 1/2 บอกความหมายของคำและข้อความที่อ่านได้ ความรู้เรื่องสระอินะคะ สระอิเป็นสระเสียงสั้น สระอิเขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้น ต่อไปเรามาฝึกอ่านคำกันค่ะอ้าวภาพนี้นักเรียนลองเดาได้ไหมคะ ว่าเป็นภาพอะไร ภาพนี้นะคะเป็นภาพลิเก สะกดดังนี้ลออิลิกอเอเกลิเกภาพนี้นะคะ ภาพผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ธิดานะคะ สะกดได้ว่า ทออิทิดออาดา ธิดา ภาพต่อไปเป็นภาพนิ้วนะคะนิ้วสะกดดังนี้ นออิวอนิวไม้โทนิ้ว ภาพนี้คือภาพสัตว์นะคะ สัตว์ชนิดนี้มีชื่อเรียกว่าสิงโตสะกดดังนี้ สออิงอสิงตอโอโต สิงโต อันนี้เป็นสัตว์อีกชนิดหนึ่งนะคะ แต่มักจะเก็บลูกไว้ที่หน้าท้องนะคะ เด็กๆพอจะรู้ไหมคะว่าสัตว์ชนิดนี้คือสัตว์อะไร จิงโจ้นั่นเอง จิงโจ้สะกดว่า จออิงอจิง จอโอโจไม้โทโจ้ จิงโจ้ภาพนี้นะคะ เป็นภาพอุปกรณ์เครื่องเล่นนะคะ เราเรียกอุปกรณ์เครื่องเล่นนี้ว่า ชิงช้านะคะ สะกดว่า ชออิงอชิง ชออาชาไม้โทช้า ชิงช้า สรุปความรู้เรื่องสระอิในวันนี้นะคะ สระอิเป็นสระเสียงสั้นเขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้นนะคะ ภาระงานในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทบทวนและทำแบบฝึกหัดภาษาไทยเรื่องสระอิหน้า 62 ค่ะ จากหนังสือเรียนเล่มนี้นะคะ สำหรับนักเรียนหรือผู้ปกครองคนไหนนะคะ อยากจะสอบถามคุณครูมีข้อสงสัย ก็สามารถไปสอบถามครูได้ผ่านทางไลน์ห้องเรียนนะคะ คุณครูจะเข้าไปตอบให้กับเด็กและผู้ปกครองทุกคนนะคะ ค่ะสำหรับสุดท้ายนี้นะคะ วันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ